สวัสดีครับ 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 วันนี้ เจอกันอีกแล้วครับ AF ASMR นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เราจะมา พูดคุยกันครับ เราจะพูดอย่างเดียว พูดไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ เรื่องในวันนี้ที่ผม จะมาพูดให้ฟังก็คือ การจัดไฟครับ ใช่ การจัดไฟก็คือ อย่างสมมติว่าเราทำผมทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ใช่ไหม มันก็ต้องมีการจัดไฟ เราจะไม่จัดไฟก็ได้ แต่ถ้า อยากให้ภาพมันสวยใช่ไหมแบบน้อยแบบ เขาเรียกว่า ภาพที่มันให้เกิดแบบเมล็ดเมล็ดเมล็ดอะแบบภาพไม่ชัดอะ ให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุดก็คือเราจะต้องเติมแสงสว่างให้มากขึ้นใช่ไหม แต่การที่แต่การที่เราจะต้องเติมแสงสว่างให้มันมากขึ้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือ สิ่งที่ยากที่สุดของการถ่าย เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็คือของผมสำหรับผมนะ มันจะต้องทำภาพให้มันมืดๆใช่ไหมเพื่อที่ว่า คนชมหรือผู้ชมเนี่ยจะได้ชมแล้วรู้สึกฟินรู้สึกสบายใช่ไหม นี่แหละคือความยากของการถ่ายคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ เพราะว่ามันจะต้องทำไฟมันมืดๆนิดนึงอะไรเงี้ย เมื่อก่อนถ้าใครได้ไปดูคลิปผมเก่าๆใช่ไหม ภาพมันจะแบบ มืดนะภาพมันมืดจริงแต่ ภาพมันจะเหมือนไม่ชัดอะมันจะเหมือนแบบ ใช้กล้อง ใช้กล้องคุณภาพต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะแบบจริงๆกล้องมันก็ถ่ายแบบ ถ่ายเขาเรียกว่าถ่าย เอช ดี ได้แต่ทำไม ภาพมันเหมือนแบบไม่ชัดเออ เพราะว่ามันเป็นเพราะว่าแสง แสงจากการถ่ายเรามันน้อย หรือไม่เราอาจจะกด ไอ เอส โอ เออเราอาจจะเพิ่ม ไอ เอส โอ ของกล้องเยอะเกินไป แทนที่เราจะเพิ่มไฟอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มไฟสาดเข้ามาแล้วทำให้แสงมันสวยทำให้แสงมันสว่างแบบพอดีกลางๆอะไรอย่างเงี้ย เออตอนนี้คือผมจัดแสงในสิ่งที่ผมชอบนะเออผมชอบแสงแบบนี้แบบ สว่างสว่างหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า เพราะว่าคนที่มาดูคลิปผมใช่ไหมส่วนใหญ่จะ ส่วนใหญ่จะชอบดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยฟังเสียงเท่าไหร่ ผมก็เลยเออไหนๆก็อย่างนั้นก็จัดแสงเลยละกัน ใช่ แล้วสิ่งที่ผมจัดแสงก็คือเมื่อก่อนนะ เราต้องเท้าความก่อนเมื่อก่อนนะผมจะมีไฟอยู่ แค่หนึ่งดวง จะเป็นไฟอ่าเขาเรียกว่าไฟถ่าย ถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายไลฟ์สดอะเป็นไฟวงกลมใช่ เป็นไฟวงกลมอย่างที่เขาถ่ายขายกันในแอปแอปหนึ่งนะสีส้มอะไรเงี้ย ประมาณหลักร้อยอะใช่ มันจะเป็นไฟวงกลมเราโทรศัพท์วางไว้ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ถ่ายไลฟ์สด พูดคุยนั้นไปใช่มาก่อนจะมีไฟดวงนั้นแค่ดวงเดียว แล้วก็ สาดเข้าตรงหน้านั่นแหละ ก็คือเอาไว้ตั้งด้านหน้าแล้วก็สาดเข้ามา ก็ทำให้แสงสว่างดีขึ้นนะ ใช่ ดูสว่าง ดูสว่างสดใส แต่ด้วยความที่ผมแบบเป็นคนเยอะอยากแบบอยากจัดแสงให้ดูดีไปดูช่อง YouTube ต่างๆที่เขาว่าวิธีการจัดแสงไฟเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็เกิดก็เกิดความโลภก็เกิดความโลภมากอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยอยากจัดแสงไฟให้มันดูสวยให้มันดูสว่างให้มันดูภาพคือภาพโอเคอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อยากให้แฟนคลับได้ดูแล้วก็แบบได้ฟินภาพไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็ก็เกิดไฟอีกดวงนึงขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นไฟไฟหลักใช่ไหมไฟขี่เออไฟขี่ไหลอะไรเงี้ยใช่ไหมเออก็จะจะมีไฟดวงหลักดวงใหญ่อีกหนึ่งดวงเออสั่งเข้ามาจนทำให้ตอนเนี้ยผมมีไฟอยู่สองดวงใช่ถ้าถ้าเทียบง่ายๆก็คือเมื่อก่อนนี่นี่สมมติว่าเมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนจะมีไฟอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวอย่างแป๊บนึงนะสมมติว่าสมมติว่าเมื่อก่อนจะมีไฟไฟอันนี้นะสาดเข้าหน้ามานี่นี่สาดเข้าตรงนี้หนึ่งใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยจะมันจะเป็นอารมณ์มันแบบเนี้ยสาดเข้าอย่างงี้นี่เฉียงขึ้นไปสี่สิบห้าองศาแล้วสาดลงมาอย่างงี้นี่เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือไฟดวงอันนี้คือไฟดวงใหญ่ที่สาดเข้ามาตรงนี้อันนี้คือไฟดวงเล็กที่เป็นไฟที่ถ่ายเอาไว้ถ่ายไลฟ์สดแล้วเป็นไฟของกลมอะสาดเข้ามาอย่างนี้ไฟข้างเนี้ยจะปรับแสงสว่างมากกว่าข้างนี้เห็นมันเห็นไหมถ้าถ้าดูเนี้ย background มันจะสว่างไม่เท่ากันใช่อันนี้แหละก็จัดแสงประมาณนี้แหละผมก็จัดมั่วๆนะเออเอาให้ภาพมันแบบให้ภาพมันดูสวยก็ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยสำหรับสำหรับไฟไฟที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมนี่เป็นไฟเขาเรียกว่าเป็นไฟ black ให้มันเขาเรียกว่าผมก็ไปศึกษามาใช่ไหมเหมือนว่าให้ตัวแบบอะแยกออกจากฉากหลังมันจะทำให้แบบดูเด่นขึ้นใช่ผมก็ไปซื้อมามันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเหมือนเป็นไฟแท่งอะเนี่ยเนี่ยเป็นไฟแท่งนี่ใช่เป็นไฟแท่งเอาไว้ด้านหลังมันปรับมันปรับสีได้ด้วยใช่นี่แล้วก็แปะไว้ด้านหลังใช่มันก็จะเป็นแสงแบล็คเอาท์ข้างหลังเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ผมก็คิดว่าแบบเออถ่ายมันมืดเอาอะไรเงี้ยพอมาดูไปดูมาไม่ชอบอะคือไม่ชอบเองเออส่วนตัวคือไม่ชอบเองแบบภาพมันดูแบบแตกๆดูเก่าๆดูมืดอึมครึมแล้วมันดูไม่ไม่สดใสไม่สว่างอะไรเงี้ยใช่ก็เลยเกิดเป็นไฟส องสามดวงนี้ขึ้นมาที่ทำให้ภาพมันดูสดใส ดูสว่างอะไรเงี้ยดูมีมิติอะไรเงี้ยเออตัวผมเองนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงกับการจัดไฟของผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วถ้าชอบแบบนี้อะไรอย่างงี้ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับไปเป็นกำลังใจกันได้กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การจัดไฟของผมนะว่าผมจัดไฟในห้องถ่าย เอ เอส เอ็ม อาร์ ยังไงอะไรเงี้ย ใช่ว่ามันมีไฟกี่ดวง ทำแสงไฟยังไงสว่างมากสว่างน้อยยังไงอะไรเงี้ยนะครับ และเดี๋ยวผมจะหาเรื่องคุยต่างๆแล้วเรามาคุยกัน ทุกวันทุกวันทุกวันไม่ใช่ทุกวันสิทุกสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ผมจะหาเรื่องคุยเกี่ยวกับ การทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นที่เกี่ยวกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาให้ฟังกันโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นการจัดไฟของผมเอง แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือแฟนคลับที่อยากทำแนว เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วหรือว่าอยากจัดไฟ ก็ขอให้คลิปนี้เป็น แนวทางอีกหนึ่งคลิปนะครับที่สำหรับการจัดไฟ และเดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ดูว่า ผม ใช้ไฟอ่าอะไรยี่ห้ออะไรนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ ไฟ จัดห้องถ่าย เอ เอส เอ็ม อาร์ ของผมเองก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับอนาคตถ้ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็จะมาพูดคุยกัน ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ คัดๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้เรา มากันไปก่อนนะครับหรือว่าลาไปก่อนนะครับ โอเคแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคืนนี้ฝันดีและ ราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบายครับผม